มาแต่งหน้าที่ร้านอาหารฝนก็ตกแดดก็ออกไปค่ะ
ยินดีต้อนรับค่ะ
อุ้ยสวัสดีค่ะทำไมเจ้าของร้านสวยจังเลยคะ
พอดีว่าเป็นเด็กเสิร์ฟที่นี่นะคะแต่ว่าที่นี่แต่งหน้ากับ
อ๋อเด็กเสิร์ฟที่นี่
MadamPam ทุกท่านเลยค่ะ
ไอ้ยา <laughs> อาหารเนี่ยน่าทานมากเลยนะคะแต่ยังไม่เห็นเลยแล้วก็ยังไม่ได้ชิมเลยค่ะ <laughs> ที่นี่คือร้าน
โลโลบาร์แอนด์กริลค่ะ รามคำแหงหกสิบสี่ แยกสิบสองค่ะ
วันนี้เราจะมาเปิดร้านใหม่ชื่อร้านอะไรคะ
โลโลบาร์แอนด์กริล
คุณบอกว่าโลโบบาร์แอนด์กริล
โลโบ้นั่นมันผงพะโล้
อันนี้อะไรอะไรนะ
โลโลค่ะ
โลโลนะคะอยู่ติดกับเซเว่นคือซื้อจากเซเว่นแล้วก็มาขายที่นี่อ๋อไม่ใช่ คุณปุ้ยเนี่ยเป็นลูกค้าเราเนี่ยตั้งแต่ลูกหนึ่งยันลูกสามแล้วยังใช้บริการเราอยู่นะคะแม้หายไปพักหนึ่งแต่ <laughs> เราก็เลยมาดูร้านใหม่ของเขาด้วยคุณปุ้ยขอ request พี่สาวจีนขอหวานขอน่ารักอยู่ถามว่ามีปัญหาอะไรไหมไม่มีปัญหาเลยค่ะหน้ามาครบขนาดนี้แล้วสวยขนาดนี้แล้วเนี่ยเปลืองเครื่องสำอางไหมไม่เปลืองค่ะแต่ถามลดราคาไหมก็ไม่ลดค่ะ
ลดครึ่งราคา
<laughs> ตอนอื่นค่ะเราลง skincare นะคะก็นี่เลยค่ะของดีออกนะคะ
ไม่ออก
ซึ่ง <laughs> เหมาะกับผิวหน้าของคุณปุ้ยอย่างแน่นอนทาบำรุงไปค่ะเพื่อผิวหน้าที่นวลเนียนและก็สวยใสเอ๊ะ MadamPam คะทำไมหนูทาหน้าแล้วหน้าเป็นคราบเออคือบำรุงอะยังไม่ซึมเข้าหน้ามึงเลยค่ะมึงรีบลงรองพื้นก่อนได้ยังไงไม่ได้เราลงรองพื้นลงแป้งเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับใครที่ผิวมีปัญหาจะมา glass skin อะไรล่ะคะอย่ามา glass ค่ะร้อนขนาดนี้ถึงเปิดแอร์แล้วก็เถอะมึงดูน่ะไฟซ้อมตกนรกเลยมึง MadamPam รมควันนะคะ <laughs> เราแต่งได้หลายสไตล์นะไม่ใช่ว่าแต่งได้สไตล์เดียวแต่ทุกคนส่วนใหญ่ request บอกว่าขอแบบ MadamPam นะคะ
หันเข้าหาไฟอย่างเดียวเลยนะจ๊ะ
อ้าวแล้วจะให้กูมุดกระโปรงเหรออะไรอันนี้คือซ้อมตกกระทะทองแดงเพราะทำชั่วไว้เยอะสงสัยลูกค้าจะไม่คุ้มแล้วล่ะกูเขียนคิ้วปัดแก้มทาแป้งสวยแล้วทาลิปกลอสนี่คือสวยเลยนะเออเติมอีกหน่อยแล้วกันกลัวลูกค้าไม่คุ้มแป๊บนึงนะดูไม่เชื่อดูสวยแล้ว
สวย
อ่ะเอาไปดูเองอ่ะอ่ะแล้วก็ complete แล้วอ่ะดูแล้วว่ารอดหรือไม่
สวย
โอ้ยสวยจัง
อุ้ยสวยจังอุ้ยแต่ไม่รู้ชอบไม่ชอบนะชอบหรือเปล่าคะ
ชอบมากค่ะ
ชอบมากค่ะขนตาล่างฉ่ำนะคะขนตาที่ซื้อมาค่ะไม่ได้เรื่องหรอกค่ะต้องต้องอย่างนี้นะคะจำไว้นะคะ
สวย สวยจริงอ่ะ
สวยจริงนะคะสวยจริงต้องสิงคน <laughs> โดนMadamPam สิงแล้วหนึ่งเสร็จไปเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับคุณปุ้ยนะคะวันนี้เนี่ยถ้าสวยเนี่ยชมแพมนะคะถ้าไม่สวยก็ด่าอีกายนะคะ <laughs> เป็นทุนทำผมหน้าส่งผมผมส่งหน้าหน้าส่งชุดหน้าก็ส่งกันไปอีกส่งกันไปเรื่อยๆจนคนส่งของ